จีนนะครับคู่แข่งของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้มองเทสลาเป็นหลัก
จุดเด่นของแบรนด์ NIO คือสลับแบตเตอรี่ เราเป็นเจ้าของรถแต่ไม่ใช่เจ้าของแบต โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EV Week ประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฝั่งเมืองจีนเนาะก็มีหลายคนนะฮะก็บอกว่า เฮ้ย เรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยมันชาร์จนานระยะทางก็ยังน้อยนะครับ โดยเฉพาะเวลาแวะเติมพลังงานเนี่ยหรือชาร์จไฟเนี่ยนานมาก ถ้าจะดีมันควรจะต้องสลับแบตเตอรี่ได้เนาะซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมก็เลยเอาเคสหนึ่งมาให้ดูนะ ถ้าใครรู้จักก็คือจะเป็นแบรนด์ของทางประเทศจีน ชื่อว่าแบรนด์ NIO นะครับซึ่งก็คือจุดเด่นของเขาคือมีสถานีสลับแบตเนาะเขาเรียกว่าเสียเวลาในการเติมพลังงานเนี่ยพอๆกับน้ำมัน แต่อันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะชวนคนที่มาพูดคุยด้วยนะครับ ก็คือพี่ติ่งนะฮะจากช่อง TiY by ติ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเวล
สวัสดีนะครับ เห็นพี่ติ่งไปรีวิวเจ้าตัว NIO ES8 มา
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะคุยกันหน่อยว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง รูปแบบธุรกิจ คือพอมันเป็นโมเดลแบบว่า swap แบตเตอรี่เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วจ่ายเงินยังไง ตกลงซื้อรถแล้วซื้อแบตด้วยไหม เป็นเจ้าของหรือเปล่า ผมเชื่อหลายคนก็มีคำถามเนาะ แต่มันดีแหละ มันดีกว่ารถแบบชาร์จไฟแบบ supercharge เพราะอย่างน้อย supercharge ตอนนี้ก็ 30-40 นาที แต่เนี้ยคือ swap แบตเตอรี่ ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะพี่
ถ้าเกิดไม่ต้องรอเลยนะขับไปถึงปุ๊บมีคิวให้เปลี่ยนเลยเนี่ยไม่เกิน 5-10 นาทีแล้วแต่ว่ามันดันตัวแบตมาจากตรงไหนครับ
โอเค ผมว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้พี่ติ่งเขาก็พาไปดูเจ้าตัว ES8 นะครับ ES8 เนี่ยเป็นตัว SUV ถือว่าจริงๆแบรนด์ NIO เองเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่า พรีเมียม SUV ถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเหมือนรถน้ำมันนะ มันก็จะมีหลายคลาสแหละธรรมดา พรีเมียม Luxury ถ้าอย่างเจ้าตัว NIO นี่คือเป็นเลเวลไหนครับถ้าพี่ให้เกรด
ตัวนี้เนี่ยที่จีนนะครับคู่แข่งของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้มองเทสลาเป็นหลักแล้วเขาจะจับกลุ่มลูกค้าที่จะไปซื้อ Benz BMW แล้วก็ Audi
ครับ
ไปแย่งลูกค้าพวก Q7 อะไรพวกนี้แหละของ Audi อย่างเงี้ยฮะหรือว่าไปแย่งลูกค้าของกลุ่มที่เป็น
อ๋อ
BMW X6 จะเป็นกลุ่มนี้เลยฉะนั้นก็คือเทียบกันง่ายๆ
โอ้ โหที่พี่ขึ้นไปนี่คือใหญ่ประมาณ BMW ก็คือประมาณ X6 ห้องโดยสารที่มีแบบว่าโอ้โหออปชั่นความหรูหราเพราะว่าหลายคนเนี่ยถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของ
ใช่ครับใหญ่มาก
Tesla เนี่ยบางคนจะบอกว่าโอ้โห Tesla เนี่ยข้างในไม่ธรรมดามากคือแบบมินิมอลคือแบบพอแบบขอความหรูหราบ้างได้ไหมถ้าเทียบแล้วเนี่ยพี่ใช้
จริงจริง
Tesla มาอ่ะพี่เห็นว่า NIO เป็นไงบ้างข้างในเนี่ย
ของพี่เป็น Model S ใช่ไหมครับซึ่ง Model S เนี่ยเขาวางตัวเป็น
ครับ
Luxury เหมือนกันมันก็มีความ Luxury ในตัวแต่ว่า
ครับ ครับ
พอเราไปนั่งเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็สู้ NIO ไม่ได้เพราะว่า detail รายละเอียดงานและเนี่ย option ที่เขามีเนี่ยมันไม่มีใน Tesla หรือค่ายอื่นอย่าง Queen Seat คนที่นั่งข้างคนขับเนี่ยนั่งแบบอารมณ์แบบ First Class หรือว่า Business Class บนรถอย่างเงี้ยoption พวกเนี้ยเราจะไม่เห็นในค่ายอื่นก็รถต้องมีขนาดใหญ่ถึงจะมี option พวกนี้ได้
ต้องบอกว่าเจ้าตัว NIO นี้ก็คือว่า แทบว่าจะเป็นแบรนด์พรีเมียมแล้วก็ทำข้างในมาค่อนข้างดีนะฮะคือฉีกไปเลยว่าฉันเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นพรีเมียม
ใช่ครับใช่
ถูกไหมทีนี้ผมต้องถามนิดนึงครับเห็นพี่ว่าพี่ไปลองรถมาด้วยเป็นไงบ้างครับสมรรถนะโดยเบื้องต้นเนี่ยไอ้นี่จุดชาร์จอ๋อมันก็ชาร์จได้นี่พี่มันไม่ต้อง swap แบตอย่างเดียว
ชาร์จได้ครับไม่ swap แบตก็ชาร์จได้
โอ้นี่บัตรก็เหมือนเทสลาเลยโอ้นี่มี kick sensor ด้วยคือ ใส่รายละเอียดคือเหมือนแบบรถปกติเลยนะฮะอย่างที่พี่บอก ES8 นี่คือจัดเต็มมากๆนะครับห้องโดยสารนี่คือดูหรูหราและไอ้ตัวนี้คืออะไรพี่ไอ้ไฟไอ้หน้ากลมๆเนี่ย
Kick sensor ก็มี ใช่ เป็นเหมือนกับ Siri ในรถนะครับเป็นผู้ช่วย assistant เหมือนกับ
Siri
AI ในรถ
พูดถึงความหรูหรานี่ก็ถือว่าหรูหราอย่างที่พี่บอกจริงๆนะฮะโอเคทีนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่คนน่ะอยากจะรู้เนาะสำหรับ NIO เองคือจุดเด่นของแบรนด์ NIO คือสลับแบตเตอรี่วันนี้ถ้าพูดถึงสถานีชาร์จของแบตเตอรี่
ใช่ครับ
NIO เองเนี่ยวันนี้ถือว่ามีเยอะขนาดไหนครับในประเทศจีนเพราะว่าตอนนี้ NIO เนี่ยยังทำตลาดในจีนเป็นหลักถูกไหม
ใช่ครับเขาเพิ่งจะประกาศที่จะไปนอร์เวย์เนี่ยช่วงปลายปีนี้แต่ว่าหลักๆแล้วตลาดยังเป็นตลาดจีนทั้งหมด
แล้วตอนนี้เขามีสถานีสลับแบตเตอรี่มีเยอะขนาดไหนพี่
ตอนนี้เท่าที่ทราบก็อยู่ประมาณ200กว่าเกือบ300แล้วฮะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเขาขายรถไปเป็นแสนคันแล้วเนอะมันก็จำนวนมันยังไม่พอหรอกฉะนั้นถ้าจะเอาให้ครอบคลุมทั้งหมดมันจะต้องขยายมากกว่านี้
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็คือ200กว่าสถานีโอเคผมถามนิดนึงครับพอมันเป็นลักษณะโมเดลของการสลับแบตเตอรี่เนี่ยคือผมได้ทราบมาว่าอย่าง NIO เองเนี่ยเราเป็นเจ้าของรถแต่ไม่ใช่เจ้าของแบตเหมือนเช่าซื้อแบตเพราะมันสลับแบตไงผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่โมเดลธุรกิจอยากให้พี่ติ่งเล่าให้ฟังสักนิดนะฮะ
เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเป็นเจ้าของแบตเลยหรือเปล่าหรือเราจะซื้อแค่ตัวรถและเช่าแบตเป็นรายเดือนไปโดยที่การที่ซื้อรถแล้วเช่าแบตเป็นรายเดือนเนี่ยราคาของรถตอนที่เราซื้อมันก็จะถูกกว่าประมาณเกือบ700,000
ครับ ครับ
บาทแล้วทีนี้เราก็จ่ายรายเดือนเป็นค่าเช่าแบตเตอรี่ไปซึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
battery as a service ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่าต่อเดือนเนี่ยเขาให้เราไป
ครับ
swap แบตได้6ครั้งต่อเดือนแต่ทีเนี้ยก็คือถ้าเราซื้อเป็นเจ้าของแบตเองเลยฮะเขาก็ให้เปลี่ยนเหมือนกัน6ครั้ง
ครับ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของรถแบบนานๆเลยเกิน5ปี6ปีอ่ะซื้อแล้วเป็นเจ้าของแบตเองคุ้มกว่าถ้าคิดค่าเช่าแบต5ปีใช่ไหมไอ้สัดส่วนของราคารถที่ถูกลงไป 600,000 700,000 เนี่ยพอมันผ่าน5 ปีไปปุ๊บก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าแบตอยู่ถูกปะโดยรวมแล้วราคารถจะแพงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ก็คือข้อดีข้อเสียมันต่างกันตรงนี้นะครับถ้าคนที่เป็นเจ้าของแบตเตอรี่อยากจะไปสลับแบตเตอรี่ทำไงอ่ะ
ใช่ ก็ทำได้เหมือนกันครับสมมุติเราซื้อ70กิโลวัตต์นะเป็นเจ้าของแบตเลยแล้วก็คือถ้าไม่มีคิวต้องรอก็เปลี่ยนได้เลยแล้วเขาก็นับละ1ครั้ง6ครั้งต่อเดือนเหมือนกันถ้าเราใช้20ปีแล้วเราเช่าแบต20ปีอันนี้แพงละ
ก็เรียกว่ามันเป็น consume ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนถูกไหม
ใช่เหมือนกับเติมน้ำมันเติมน้ำมันเราก็เติมน้ำมัน
เหมือนกับเติมน้ำมันเหมือนกับเราซื้อจ่ายค่ามือถือรายเดือน
เดือนนี่แหละ ใช่เหมือนกันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
แสดงว่าเราจะสลับก็สลับได้6ครั้งเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องมาเสียค่าแพ็กเกจรายเดือนพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ใช่
แค่นั้นโอเคผมว่าอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจแต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยถ้าผมเป็นเจ้าของแบตนะคือกูต้องเอาแบตกูเนี่ยไปแลกกับแบตไม่รู้ผ่านใครมาบ้าง
เข้าใจแต่ว่าถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งนะครับการที่เราไป swap แบตเรื่อยๆเราเทียบเท่ากับว่าเราได้แบตเตอรี่ที่มันมีความพร้อมมากทุกครั้งโดยที่ไม่มีเรื่องของการเสื่อมของแบตเตอรี่
ครับ รายเดือนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเดือนละเท่าไหร่ไอ้เช่าแบตเตอรี่6ครั้งเนี่ย
อันนี้จะแบ่งเป็น 2ขนาดเนาะแบต70กิโลวัตต์
ครับ
hour นะครับหรือแบต100 กิโลวัตต์
ครับ
hour 70 กิโลวัตต์จะอยู่ที่
ครับ
1,000 กับ 60 หยวนต่อเดือน
วิ่งได้ระยะทางก็ประมาณสัก
สัก 400 400 กลางๆ
460 โล
400 ปลายๆเงี้ยประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น 100 กิโลวัตต์ hour จะอยู่ที่ 1,560 หยวน
70 กิโลวัตต์ 5,000 กว่าบาท 100 กิโลวัตต์ก็คือประมาณ 7,600 แล้วกันประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ ไอตัว 100 กิโลวัตต์วิ่งได้ 600 โลฉะนั้นอีกที่เราจ่ายแพงต่อเดือนเนี่ยมันก็วิ่งได้ระยะทางมากขึ้นแหละง่ายๆถ้าไปเปลี่ยน 6 ครั้งยังไงก็ได้ระยะทางรวมต่อเดือนมากขึ้น
ครับทีนี้ถ้ามาคำนวณถ้าสมมติเราเปลี่ยน 6 ครั้งแบบใช้แม่งจนแบบเต็ม limit เลยนะแล้วก็เปลี่ยน 6 ครั้งเนี่ยแสดงว่าถ้าอย่างไอ้เจ้าตัว 70 กิโลวัตต์เนี่ยมันตกวิ่งได้ประมาณ 450 โลคูณ 6 ไปพูดง่ายๆตกประมาณ
ใช่ครับ
2,700 โลจ่ายเงินไปประมาณเดือนละ 5,000 เกือบๆ2 บาทนะครับ
ต่อ ต่อกิโลใช่
ต่อกิโลซึ่งมันก็แอบแพงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ กลุ่มลูกค้าที่เขาไปแย่งมา มันไม่ใช่รถไฟฟ้าด้วยกัน มันไปแย่งกลุ่มลูกค้าที่ซื้อเบนซ์ซื้อ BMW ซื้อ
ครับ อ๋อ
Audi ฉะนั้นถ้าจะคิดเทียบกันต้องไปเทียบกลุ่มลูกค้านั่นเลยว่า
ครับ
Benz Audi แล้วก็ BMW ต่อเดือนเนี่ยเขาจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่ต่อกิโล
ก็ถือว่าประหยัดไปถ้าเทียบกับน้ำมันพูดง่ายๆแต่ถ้ายังเป็นตัว
ใช่ครับ
100 กิโลวัตต์เนี่ยก็ตกประมาณ 600 โลก็ 3,600 เดือนหนึ่งตีนวีได้
1,600
3,600 ประมาณ 2 บาท
2 บาท2 บาท 25 ตังค์2 บาท 20 กว่าตังค์เงี้ยครับ
ก็ให้เห็นนะว่าอันนี้คือ service ของ NIO นะครับก็คือจุดเด่นก็คือเรื่องของการ swap แบตเตอรี่แล้วก็มีค่าเช่ารายเดือนแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะซื้อเป็นเจ้าของแบตหรือเราอยากจะยอมจ่ายเงินรายเดือนเนาะซึ่งถ้าเลย 5 ปีไปมันอาจจะไม่คุ้มทีนี้เราพูดถึง performance กันบ้างนะครับผมอยากรู้ว่าตอนที่พี่ไปลองเนี่ยเจ้าตัว ES8 เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าพี่ขับ Model S ใช่ไหมครับ มันจะเป็นรถเซดาน ทีนี้ไอ้คันนี้ครับ ES8 เนี่ยหนัก 2 ตันครึ่งนะ จะรู้สึกเลยว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มาก แต่พอเราแตะคันเร่งแล้วเนี่ยมันเบามากเลย การออกตัวหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่รู้สึกถึงความหน่วงหรือความโยกของมันเลยครับ เพราะช่วงล่างก็แน่นมาก
ครับ
เป็น Air Suspension ไอ้ตัวที่ไปลองนี่คือเป็นตัว Signature ฮะเป็นตัวท็อปใช่ไหมอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ 4.9 วิ ไม่กล้าเหยียบสุดนะ แต่มันพุ่งซะจนแบบตกใจเหมือนกัน
มอเตอร์กี่ตัว
ตัวนี้มอเตอร์ 2 ชุดครับ ชุดหน้าชุดหลังเป็น
อ๋อ
Dual Motor
เฉพาะตัวท็อปใช่ไหม
Performance แล้วก็ตัว Signature จะเป็น 2 มอเตอร์
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็เป็น
ครับ
2 มอเตอร์แต่กำลังลดลง
แล้วพี่ประทับใจอะไรบ้างครับสำหรับรถคันนี้เจ้าตัว NIO เนี่ยอยากรู้ว่าในมุมของคนไทยเนี่ยความรู้สึกในการที่พี่ใช้ Tesla มาแล้วมาใช้ NIO เนี่ยพี่ประทับใจอะไรบ้างสำหรับตัวรถคันนี้
ต้องบอกเลยว่าถ้าตลาด SUV บ้านเรานะครับ พวกแบบ SUV crossover คันใหญ่ๆ คนที่ชอบลักษณะเนี้ยถ้ามานั่งคันนี้นะมีได้เสียตังค์อ่ะมันประทับใจในประสิทธิภาพอะครับและความ
ครับ สมรรถนะ
หรูหราในการผลิต สมรรถนะความหรูหราในการผลิต แล้วก็แต่อย่างเดียวมันเป็นภาษาจีนแต่พวกงานประกอบแล้วก็สมรรถนะแหละคือประทับใจสมรรถนะพอขับแล้วเนี่ยมันว้าวอ่ะ
ครับ และ option อะไรที่พี่ประทับใจนะที่รู้สึกว่าอันเนี้ย Tesla ยังตามหลังค่ายนี้อยู่
ถ้าไม่นับเรื่องรายละเอียดการผลิตนะครับ พวกความหรูหราภายในก็จะมี
ครับ
Queen Seat Option ซึ่งจะเป็นเก้าอี้นั่งข้างคนขับเนี่ยฮะที่จะนั่งแบบสบาย ถ้ามีผู้โดยสารนั่งไปด้วย แล้วแบบมีเด็กนั่งข้างหลังอ่ะไอตัว Queen Seat มันเลื่อนไปข้างหลังได้สุดเลย ก็ถือว่าทำมาได้ดี
ครับ
แล้วก็พื้นที่ข้างในอ่ะกว้างมาก คือ Model X ก็เคยไปนั่งอยู่ แต่ว่ามันเพราะมันปรับอะไรมากไม่ได้เนาะเราคิดว่ามันในแง่ของ utility เนี่ยในการจัดสรรพื้นที่ของ NIO ทำได้ดีกว่า
ครับถือว่าดีไซน์ได้โคตรดีนะฮะผมถามหน่อยพี่อย่างตัวนี้นะครับ ด้วยราคาเนี่ยตอนนี้มันมีกี่ซีรีส์ครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่อยากเผื่อใครอยากจะรู้นะอยากรู้ว่าเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วมันมีกี่รุ่นย่อยเอาคร่าวๆก็ได้ครับพี่
ไม่เสียเวลา ES8 เนี่ยถ้าเกิดเป็นราคาเริ่มต้นนะครับแบบเช่าแบตนะก็ตีซะเกือบ2
ครับ
ล้านแล้วถ้าเกิดเราจะซื้อเป็นเจ้าของแบตเลยก็ 450,000 450,000 แหละ
ห้าอ่า ครับครับ
ก็คือบอกว่าไอ้ราคาเนี่ยมันไปอยู่ใน segment ที่แข่งกันกับ BMW แล้วก็ Benz แล้วก็
อื
Audi ละคือมันแพงกว่า
มครับอันนี้คือ
Tesla Model Y หรือกลุ่มนั้นไปละยังถูกกว่า X นะแต่ว่ามันก็กระโดดข้าม
อ่า
Model Y ไปละ
โอ้โหก็ถือว่า NIO เนี่ยทำรถไฟฟ้าออกมาได้เขาเรียกเหมือนรถหรูเลยอะแทบจะถอดแบบรถหรูมารถหรูทำอะไรมาก็เอารถหรูมาบวกกับสมรรถนะแบบรถไฟฟ้าเข้าไปน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับค่ายรถยนต์ NIO เนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่ติ่งได้นะครับในสายรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะผมพี่ติ่งช่องชื่ออะไรนะครับ
TiY by Ting ครับ
โอเคนะครับก็วันนี้สำหรับใครที่ดูนะชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ติ่งเนาะที่มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าฝั่งจีนนะครับฝากไว้นะสำหรับ
ครับ
EV Week China ละกันเจอกันในตอนหน้านะครับ